วังตวัง
ใครที่มีแผ่นดวงขึ้นมาเลยครับ
หิช
ใครที่มีแผ่นดวง
ยมะคะเลอปราทิตาปาลังเกสีเสปะ
ใครมีแผ่นดวงขึ้นมาเลยนะครับ ใครมีแผ่นดวงขึ้นมาเลย
เก ตาภาพุทธานังอาคาปะโต ปโมตติตุนะ
ใครมีแบงค์ใส่ไปเลยช่าง เตรียมมาปูนปิดเลยช่าง
สุ
เตรียมมาปูนปิดเลยช่าง
สุขโนสุมโห โต จตุเยทังธรรมจาริสุปทาทินังกายกรร
ช่างเตรียมปูนมาปิดเลย
จากัมมังปะทาทินังปะทา
พระหมอ
มโนกัมมัง
พระดอน
เต เต ปะทาทินา ปะทา ทินานิกานวะ นารพันตาเต ปะทาทิ
อโยมใส่ตังใส่กำไรเลย ญาติโยมใส่เสร็จแล้ว มานี่เลยนะครับ